มันมอบความเป็นโจรให้กับกู
ถูกต้อง
มันบอกว่าเป็นโจร
ฉะนั้นแล้ว
ทำไมหรือ
กูไม่ทุ่ง
ทำไมวะ
กูก็จะเป็นโจรให้สมกับที่มันตั้งให้กูเป็น
เอาแล้ว
ไอ้ทุ่งเป็นโจร
มันจะเป็นโจร
กูจะเป็นโจร
ใช่
แล้วกูจะสอนลูกกูให้เป็นโจร
โอ้โห
มึงสอนลูกมึงได้
กูรับไม่ได้
มึงเป็นโจรได้แต่กูสองคนเป็นโจรไม่ได้เว้ยเพื่อน
แล้วมึงจะเป็นอะไร
กูขอเป็นลักเล็กขโมยน้อย
พอแล้ว
มันไต่เต้าไปก่อนเพื่อน
แหมไอ้บันไลไส้มันก็เหมือนกันแหละ
ทำไม เฮ้ย
เอางี้เพื่อน
ทำไมวะ
มึงอย่าหลอกกูนะ
กูรักมึงเพื่อน
ถ้ามึงจะรักกู มึงช่วยอุ้มลูกกูด้วย
ได้
โอ้ย
กูไม่ไหวแล้ว
ลูกมึงก็เหมือนกับลูกกู
โอ้ยอย่าร้องนะลูกอย่าร้อง
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้ทุ่ง นี่มึงได้ลูกแฝดสยามนี่หว่าเด็กสองหัว
เอา
ไอ้บ้า
เดี๋ยวลูกกูไอ้บันไลไส้หัวเลือดตกหัว
เดี๋ยวหัวก็เลือดตก ที่ผ่านนั้นไม่ใช่หัวแล้ว
ไอ้บอยแมว
ไอ้ทุ่ง กูดีใจด้วยที่ลูกของมึงเป็นผู้ชาย
สุดยอด
มึงดูตรงไหน
เด็กคนนี้มีอนาคตไกล
มึงรู้ได้ยังไงอนาคตไกล
โอ้โหเดี๋ยว
อะไร
ลูกกูยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ที่ผ่ายเห้าติดพ่อตามั้ง
โอ้โห
เด็กพิการ
ไอ้พองไอ้แพ้ว
รับรางวัลจากคุณพี่ก่อน
รับใคร
โอ้ยตาย
มึงดูดีๆว่าไอ้ที่ถือขาวๆเนี่ย
อ่ะ
กูไม่กลัวอะไรละกูกลัวไฟจะดูดเอา
ดูด้วยไอ้ขาวๆที่ถือเนี่ย
มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะมาเล่นต่องานอีกงานนึงอะ งานโดนไฟดูดเนี่ย
กูดูแล้วไม่ใช่แบงค์
แกก็ไปแช่งเขา
ไอ้เชียนเพื่อนกูอยู่ไหนมึงดูด้วยเดี๋ยวไฟดูด
ลูกของมึงก็เหมือนกับลูกกู
ไอ้พอง
ว่าไง
ตอนที่กูเอาลูกมามึงเห็นไหมกูเปลี่ยนลูกมาคนหนึ่ง
มึงเปลี่ยนลูกเข้ามา
อ้าวโหไอ้นี่เลวอีกแล้ว
ต่อไปนี้มึงก็ต้องเล่นไพ่วงเดียวกับกูเลย
ทำไมวะ
ขนาดลูกมันยังเปลี่ยนแล้วไพ่จะเหลือหรือวะ
อ๋อ
มึงไม่เปลี่ยนยันไพ่เลยนะ
อันนี้สำคัญ
กูมีเหตุผล
ยังไงวะ
ที่กูเปลี่ยนมาลูกกูเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วกูมาเจอลูกสายพินกับผู้ใหญ่ทอง ลูกเขาเป็นผู้ชาย แล้วกูเข้าป่าเข้ารกอย่างเงี้ยมึงจะให้กูลูกผู้หญิงมาเรื่อย
ถูกต้องแล้วมึงทำถูกแล้วเพื่อน
มันจะลำบากไง
แต่ถ้ามึงเอามาแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มึงก็ต้องรักให้เป็นลูกของมึง
มึงต้องเลี้ยงให้ดีด้วย
ทีนี้ตอนที่กู จากสายพินจากสีแพรมา กูก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วลูกผู้ใหญ่ ทองกับ สายพินกูก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
มาตั้งชื่อเหมือนกัน
มึงสองคนก็ดีแล้วที่มาตามกู
ได้
มึงช่วยตั้งลูกกูหน่อยสองคนนี้
ตั้งชื่อลูกมึง เด็กคนนี้ต่อไปจะต้องมีอนาคต
มึงตั้งดีๆ
อนาคตยิ่งใหญ่
มึงตั้งชื่อดีๆ
ถูกต้อง
ตอนนี้เขาไลฟ์สดด้วย
ได้ เราจะต้องขนานนามเด็กคนนี้ให้ทุกคนเกรงขามและน่ากลัว
มันต้องเป็นอย่างนั้นเพื่อน
ไอเด็กคนนี้ขอขนานนามว่า
อะไรวะ
ประยุทธ์
กูบอกว่าเขาไลฟ์สด
ไอ้บันไลไส้
อ้าวทำไมอ่ะ คนเรามันชื่อเหมือนกันได้มันคนละยุทธ์
ยุทธอะไร
ยุดไหน
ไม่ได้ประยุทธ์จันโอชา
ยุดอะไร
อันนี้ประยุทธ์จันโอเลี้ยง
อ๋อหลอดไป
โอเครอด
เปลี่ยนชื่อเอาเปลี่ยน
ตั้งอี
ฮะ
ชื่อเปลี่ยนชื่อไม่เอา
เปลี่ยนชื่อไง
เปลี่ยนชื่อเหรอ
ประยุทธ์ไม่ชอบ
ไม่เอา
เปลี่ยนแมว
ไอ้ตู้
เฮ้ย
โอ้โหมึงนี่
อะไรของมึงวะ มึงนี่มันเรื่องมากนะมึงอะ
เนี่ยมึงดู
อะไร
ความคิดเขายังดีกว่ามึงเลย
ชื่ออะไร
เขาบอกกุมารทอง
ลูกมึงเป็นผีไปแล้วว่างั้น
แล้วกุมารทองไอ้นี่ไม่รักยมเลยเนี่ย
มึงตั้งดีๆ
มึงตั้งเลยดี
เอา
ไอ้ดูนี่ลูกใคร
มึง
อันนี้ลูกกู
ลูกมึง ไอ้ชื่อว่าไอ้ ไทย
ไอ้ไทยโอ้โหแล้วมันปอดจะออกมาจากตอดมึงได้ แล้วมึงไงไปห้อง
ของกูนี่ต้องคู่บารมีกับลูกคนโต เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องเกื้อกูลกัน ลูกคนโตไอ้นี่ลูกคนเล็ก
ถูกต้อง
กูขอขนานนามมันว่า ประวิตร
โอ้โหยิบหาย ไม่เอา
อะไรอ่ะ
ไม่เอา
มันจะได้ช่วยเหลือกัน
หายนั่งหลับอย่างเดียวเลย
เอ้ามัน
มึงเชื่อกูสิ
มันเป็นคู่บารมี
นาฬิกาเพื่อนไม่เอา
อะไร
ไม่เอาไม่เอาประวิตรไม่ชอบ
เอามึงไม่เอาแล้วมึงจะทำยังไงล่ะ
ก็เปลี่ยนที่
เปลี่ยนใหม่อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนงั้นชื่อป้อม
โอ้โหมึงสองตัวนี่เนอะ
มึง
นู่นมึงถาม คนนี้ชื่ออะไรดีครับ คนนี้ชื่ออะไร เป็นไง อริยพุทโธ เป็นไงความคิด ไปเลยถ้ามึงจะมีความคิดอย่างเขา มึงต้องไปเมาให้มันเขา
อริยพุทโธแกกินเหล้ายี่ห้อแล้วเนี่ย
แน่นอนจริงๆไม่ได้ซึมซับเลย
อริยพุทโธ
ไม่เอา
ทำไมวะ ก็ตั้งชื่อมาดีแล้ว
มันยาวไป
เลย
อันนี้อะไรนะ
อริยพุทโธ
มึงเปลี่ยนชื่อเลยพ่อ
เร็วๆไอ้นี่ไทย
อะ
ไอ้ไทย
ไอ้ไทยไงอันนี้พ่อชื่อไอ้ทุ่งไอ้นี้ไอ้ไทย
ลูกสีแพร
โอ้นี่ลูกสีแพรเอางี้แล้วกันมันจะได้ช่วยเหลือกัน ไอ้เสือ
ไอ้เสือไอ้ไทยเหรอ
ได้
ดีไหม
งั้นขอลูกกู
ไป
แล้วมึงก็ช่วยไปเอา
แล้วกูไปเลี้ยงคุยกับเลี้ยง
มึงช่วยไปเอา
เดี๋ยวกูไปเตรียมสถานที่ให้ในป่าในดงยังไม่มีบ้านเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน
ได้
ทำเป็นซุ้มขึ้นมา
ขุดหลุมอยู่
เอาดี
เจ้าเสือ เจ้าไทย เจ้าจงไปอยู่กับพ่อ สีแพร ข้าขอสัญญา ว่าจะเลี้ยงลูกสองคนนี้ ให้ดี โลกหนอ โลก โชคชะตา เราเกิดมา ชะตามุนวอนเดี๋ยวชั่ว เดี๋ยวดี เดี๋ยวมีเดี๋ยวจน เกิดเป็นคน มันไม่พ้นเวรกรรม แล้วแต่ตัวดวงมนุษย์ บางสูงสุด บางลงต่ำชั่ว ดีนั้นอยู่ที่การกระทำดังคำพระสัมมา จะชั่วจะดี พอมีพอกิน เป็นศิลปิน ตามครูสอน เป็นตัวกำหนดในบทละครอาจารย์เดชมาอ่อน เป็นกรลิเก โลกวางสร้างมนุษย์ สร้างบุรุษ สร้างสติ ปวงสัตว์ ปัตตภี สร้างโลกนี้มาอยู่คู่กัน น้ำยังคู่กับมา ไม้นานาในใจอนันต์ มัดขา นานาพัน มาอยู่รวมกัน ในสายธารา
ช่วงนี้พบกับ พระเอก พันรบ มยุราเพชรรุ่งขอเสียงตบมือครับให้กับพระเอก ดารารับเชิญวันนี้รับบทเป็นเจ้าทุ่ง ผิดจุดครับเจ้าเสือนะครับลูกของเจ้าทุ่ง นี่คือพระเอกพันลบพยุราเพชรรุ่ง พระเอกดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พระเอกพันรบมยุราเพชรรุ่งนะครับวันนี้รับบทเป็นเจ้าเสือ ทายาทของเจ้าทุ่ง
กระท่อม ผู้พุง ไม้ไผ่
เป็นที่ อาศัย สุขซ้อน เป็นถิ่นกันดาร บานดอน ขาดทั้งพร เสื้อผ้า ทั้งแสงสี ที่สดใส ชาตินี้คงไม่ได้ เจอเด็ด เพราะอยู่ไกลเขตสังคม อกต้อง คืนคม ไรค่า ชะตาผมตก ที่ต้อย ต่ำต้องปล่อยไปตาม ชะตา
ก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับคณะเจ้าภาพแล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มานั่งประดับเกียรติรับชมทีมงานการแสดงของอาจารย์เดชจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่ฉากนี้นะครับแล้วก็จนฉากอวสานรับรองสนุกแน่นอนนะครับ
ตัวผมเองมีชื่อว่าเสือ มีพ่อ ชื่อว่าพ่อทุ่ง และที่สำคัญนะฉันมีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเจ้าไทย พูดถึงไอ้ไทยแล้วมันไม่ได้อย่างใจเลยพ่อสั่งนักสั่งหนาพ่อมีอาชีพออกปล้นฉันเป็นลูกฉันก็ต้องออกปล้นตามคำสั่งของพ่อแต่ว่าทำไมน้องฉัน ไม่เคยคิดจะออกปล้นไม่ช่วยอะไรเลยแล้วแกมานั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ช่วยพูดอะไรเลย
ลุง ลุงลูกลุง
ชื่ออะไรนะ
ลุงลุงผ่อง
สวัสดีลุงไอ้ผ่อง
ดีอ่ะ สรุปแล้วมึงเคารพกูไหมเนี่ย
ก็ตอนแรกจะเคารพหรอกแต่พอดี
มาพูดถึงเรื่องไอ้ไทยโมโหฉันก็เลยโมโหไอ้ไทยด้วยแล้วโมโหลุงด้วย
มันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงถ้าคนเลี้ยงดุดันมันก็ต้องดุดันอย่างหลานนี่แหละ
อ๋อนี่ ลุงเลี้ยงฉันดุดัน
ถูกต้อง
ก็เลยดุดันเหมือนหลาน
ถูกต้อง
หลานก็เหมือนลุงแล้วใครเลี้ยงไอ้ไทย
เอ้าใครล่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้แพ้วไง
อย่าบอกนะว่าปัจจุบันนี้ ลุงไอ้แพ้วก็เปลี่ยนไปแบบไอ้ไทยแล้ว
ไอ้แพ้วมันเลี้ยงดีที่ไหนแล้วมึงดูแต่ละรูปมันแล้วเนี่ยก็อันก็แอนมันจะไปเหมือนกูได้ไงมึงต้องบึกบึน
เดี๋ยวก่อนนี่แกบึกบึนแล้วใช่ไหมแน่ใจนะ
ทำไม ทำไมวะ
แน่ใจนะ
เอ้า
ฉันเห็นข้างบ้านมีเรื่องกันแป๊บเดียวแกอยู่สถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นรถไฟหนีแล้ว
แกอยู่ทำเหี้ยอะไรลงมาอะไรกูน่ากลัว
แน่ใจนะว่าสู้ได้
ไม่ต้องห่วงหลานรัก แล้วนี่เป็นอาชีพโจร มึงจะต้องไปเตือนน้องมึงแล้วเป็นโจรมันต้องดุดัน
เอาอย่างนี้
เอาไง
วันนี้ฉันต้องออกปล้นคำสั่งพ่อ
เหรอ
ถ้าวันนี้ไอ้ไทยไม่ไปปล้นฉันก็จะไม่ไปเช่นเดียวกัน
ดีมาก
ตกลงปรงใจเงย ไม่ได้ช้า เง
ยลำอะไร อย่าช้าใหญ่เอยไปด้วยกันลำให้มันสวยๆด้วยสิ
ร้องไปสิ มึงลิเกร้องกูลิเกลำ
อ๋อลิเกลำใช่ไหม
เออ
ตั้งวงอย่าตั้งวงแบบนั้น
ตั้งยังไงอ่ะ
ตั้งให้สวยนี่
เหรอ
ไปด้วยกัน
ไป
ช่วงนี้พบกับ พระเอก พรพรหมชมไพร นี่คือน้องยุ้ยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกพรพรหมชมไพรครับ ก็เล่นอยู่กับอาจารย์เดชประจำเลยนะครับนี่คือ พระเอกพรพรหมชมไพรวันนี้รับบทเป็นเจ้าไทยนะครับน้องเจ้าเสือ
10 นิ้ว ขอกราบ ผู้ชม เสียก่อน ร้องเกริ่นเป็นกลอนลิเก มาฝากสำเนียง เสียงเสน่ห์ ไม่รอเร่ง รวดลาย ถึงยังไม่สวย เหมาะสม พระเอก เมืองพรหมไหวน้องพี่ ชาวนรสิงห์ สมศักดิ์ศรี ท่านโปรดอย่าเพิ่งหนีเบื่อหน่าย เกณฑ์ชะตา ฟ้ากำหนด แสนกำสด มีอยู่สิ่ง อายเขาจริง เป็นลูกโจร พอเราเที่ยวปน ปีนป่าย พอเราสอน แบบวาชศพ ว่าสุดบัดซบ ไร้ศีล จงกินเขา อย่าถูกเขากิน สร้างรอยราคิน ขานไข
ถึงแม้จะทุกข์ ผมก็ต้องทน ต้องมา เป็นโจร จำใจ
นี่คือพระเอกพรพรหมชมไพรนะครับ หรือน้องยุ้ยนะครับ ธุรกิจนะฮะมีเต็นท์ให้เช่านะครับ ใครมีงานนะฮะ ติดต่อได้นะครับ เรื่องเต็นท์วงเดือนผ้าใบนะครับ
คำพระท่านว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เช็คชิ้นค่ายไทย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในซ่องโจรแต่อุปนิสัยหาได้อยากเป็นโจรไม่ โดยเฉพาะพี่เสือและพ่อทุ่งที่เขาเรียกกันว่าไอ้เสือทุ่งและไอ้ โปโจรที่ชื่อว่าไอ้เสือเนี่ยใครๆก็ถ้าหากว่าได้ยินก็ต้องกลัวจนหัวหดแต่ว่าข้านี้ไม่เคยได้ออกปล้นออกจี้หลีกเลี่ยงมาโดยตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่จำความได้ ไม่ชอบความรุนแรง หมายใจอยากจะบวชให้พ่อเพื่อที่จะล้างบาปที่พ่อนั้นได้ สร้างบาปสร้างกรรมมาช้านาน
ดีแล้วลูกเราเป็นคนพุทธเราก็ต้องนับถือศาสนา
ฮะ นี่หลวงพ่อมาอย่างไหน
ศาสนาพุทธของมึงนั่นแหละ
เนี่ย ฉันอยากจะให้พี่ แล้วก็พ่อนะเลิกปล้นสักที
ไม่เป็นไรเราอยู่ในตุ้มโจร
ไอ้ไทย
เอา
มึงทำอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
พี่
ทำไม
เขาเล่าเรื่องมาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ฉันมาถึงให้ฉันตวาดเสียงดังๆบทเมื่อกี้เนี่ยบทพระเอกไม่ใช่บทโจ๊ก
เลย กูได้ยินไง
อ๋อแกได้ยิน แต่ว่าไอ้นี่หูแว่ว
กูจะสอนหลานไงสอนหลาน
อ๋อ เอาตามแบบเลยนะ
ไอ้ไทย
นี่ถ้าไม่มีหนวดนี่ไม่น่ากลัวเลยเนี่ย
มึงกลัวหนวดใช่ไหม
ไอ้พอง
มา
ไอ้พอง
ทำไม
นี่ชื่ออะไรนะ
มึงไอ้นี่ไอ้พอง
พอง
แล้วไง
มึงอยู่ในป่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่มันอยู่ในป่านะ
ในป่าสิ
ชิบหายมึงลงทะเลมั้งไง
ทำไมวะ
สาหร่ายเกาะเต็มปากไปหมดเลยนะ
ไอ้งามไส้หนวดเขากูมึงดูสิเนี่ยมึงดูไอ้แพ้วสิเนี่ยมึงเลี้ยงกันยังไงดูสิรูปร่างหน้าตาที่ไหวเหมือนกันเปี้ยเลย
เอ้ากูก็เลี้ยงให้เป็นคนดี
เดี๋ยวก่อนเลยว่าเหมือนกันได้ยังไงดูพระเอกเขาสวยขนาดนั้น
จริงว่ะ นี่แกเลี้ยงมันก็หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะเนี่ย
กูเลี้ยงกันดูยังไงขอยุทธยาหน้าจะคล้ายๆหลวงพ่อโต
เฮ้ยไอ้บ้าไปเปรียบเทียบกับหลวงพ่อ
นี่บาปกรรมเนี่ย
สาธุเฮ้ย
ฮะ
ไอ้ไทยมึงอย่ามามัวพูดเล่น
ทำไมวะ
หยิบดาบขึ้นมาซ้อมฝีมือ
โอ้โห
แล้วเป็นจรเชือดโฉนจนจรที่มึงต้องมาชู้กัน
สุดยอด
แม่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมถอดเครื่องไอ้นี่เป็นพระเอกไปเลยไม่ต้องเล่นกันแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห
ไปโดนตัวไหน
เอาไปพูดหมดเลยอ่ะ
วันนี้มึงจะต้องมาประลองฝีมือ ต่อไปในภายภาคหน้ามึงจะต้องออกปล้น
โอ้โหมันโหดร้าย
ตามคำสั่งที่ลุงบอก
ใช่
กูคงไม่ต้องพูดมากพูดไปก็ซ้ำถ้าอย่างนั้นจับดาบขึ้นมา
ฉันไม่จับ พี่เสือแกมากี่ครั้งกี่หน บอกให้ฉันจับดาบฉันก็ไม่เคยจับโดยเฉพาะวันนี้ ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละคำตอบเดิมฉันไม่สู้ฉันไม่จับ
ถ้าอย่างนั้น
อธิบายให้ฟังไป
แสดงว่ามันไม่เคย ลุงไอ้ผ่องทำให้ดู
มึงดูลุงเป็นตัวอย่าง
แล้วทำไมวันนี้มึงคึกจัง
เราเป็นเสือเป็นโจรเราต้องเข้มแข็งแล้ว
ผ่านป่าโมกตำรวจเรียกตรวจเยี่ยวดิเนี่ย
จะไม่คึกได้ไง นานๆเจอกันที
มามึงดูเฮ้ย
โอ้โหเข้มแข็งมากของมึงสุดยอดเลยเฮ้ย
เน่ ถ้าแกเดี๋ยวมันจำทำให้มันดี
ลำสวยด้วย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
โห หลบได้ด้วย
นาฏศิลป์อ่างทองเนี่ยไอเนี่ย
ไปเรียนมา
สุดยอด
ไปเรียนมาใช่ไหม
ไปปล้นมา
โอ้
ไปรับเด็ก
เฮ้ย
โห
สุดยอดเลยลุงพอง
แกเก่งมากเยี่ยมมากขออีกครั้งหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อ
ถ้ากระโดดนี่สำนักดาบอยุธยาเลยนะเนี่ย
มา ขออีกครั้งหนึ่ง
สมคำล่ำลือ
ปัด ดูไว้ลูก ไอ้บัตรไหลไส้ ทางนี้
แหม พอกูจะเตะโดดหลบ
ไม่เอาตะดีนะ
อ่ะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ที่ฉัน ไอ้ไทยจะสู้กับพี่เสือ
ฟังให้ดีนะ ในเมื่อพ่อเป็นโจรเราเป็นลูกโจรเราต้องมีความเข้มแข็งเหมือนกับพ่อถูกจะมาทำตัวแบบนี้ไม่ได้
ในเมื่อแกอยากให้ข้าสู้ ข้าก็จะสู้มา
ใจเย็นๆนะลูก เอาแค่พอประมาณกันพี่น้องกันพอประมาณพอเฮ้ย ดีมากไอ้ไทย สุดยอด
โดนแล้วไอ้ไทย
กูจะสอนมึงให้รู้ว่าลูกผู้ชายก็ต้องทำยังไง
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่วิ่งแต่ไกลแล้วมึง
พ่อไอ้ไทยมันแพ้ข้า
พ่อ ตบหน้าไทยทำไม
ไม่เคย
พ่อ
นี่มึงสะอึก
ของเขา
เห็นในไทย หัวใจกูสะท้านฝีมือมึงยังไม่ผ่านเทียมนกก็พอ
พ่อไทยขอโทษนะพ่อ ไทยไม่ชอบ
มองเห็น ก้อยไทยหัวใจสะท้านฝีมือมึงยังไม่ผ่าน เทียมพอ
จัดการมาเลยพ่อ
ไอ้ลูกผี มึงไม่ดีพอ
ให้ไม่ได้ เป็นเพราะแกเนี่ย
ไม่มี เลือดพ่อ ลูกภัย ไอ้ลูกกาลี สีมันเรือ รายมึง ก็ไม่เหลือก็สักลาย
มันทำอย่างนี้ไม่ได้พ่อ
สั่งสอน
มานั่งหน้าดำทำหน้าด้านให้มึงมีสันดานหน้าด่า ทำตัวประดิษฐ์ผิดธรรมดาเฮ้ยทำให้พ่อด่าอยู่ได้ กูต้องถากทางเฮ้ยขากถุยโง่เหมือนไอ้ถุยเลยไอ้ไทย
ไม่เคยพัฒนา อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นลูกกู มึงก็ไม่เคยเลยสองคนมึงอะ
สิ้นเสียงบริพาท ตัดพ้อ
ทำเป็นอ่อนทำเป็นอ่อนมึงต้องแข็งแข็ง
จากคำพ่อ และก็พี่ นี่และหนาไม่ปราณี โปรดฟังวจี แจกจ่าย
ยังไงยังไงบอกมาดิ
สาธุโข ปัพพชา พระศาสดา เคยตรัส ไอ้ไทยอยากบวช ปฏิบัติ พ่อเอ๋ยอย่าขัด คำไข
ยังไงลูก
นึกต่อไต หัวใจเต้นตูม อยากเห็น พ่ออุ้ม
ฮะ
พระไตร
จะว่าอะไรนะ
พูดอะไรอ่ะ
จะว่าอะไรออกมา
หูไม่ค่อยดี
ผมอยากบวช
หลานมันบอกอยากจะบวช
อยากบวช
ผมอยากบวชทดแทนพระคุณให้กับพ่อ
มึงสองคนได้ยินไหม
กูได้ยินตั้งนานแล้ว
ไอ้เสือ
ครับพ่อ
น้องมึง อยากจะบวช
เดี๋ยวก่อนพ่อ ไอ้ไทยเนี่ยมันพูดอะไรพ่อรู้ไหมมันพูดแบบเนี้ยมันพูดเพื่อเอาตัวรอดไปอย่างนั้นแหละจริงๆไม่ได้อยากบวชหรอก
เจ้าพูดจากใจจริงหรือเจ้าอย่างที่
พ่อผมอยากบวชจริงๆ
เจ้าเสือมันว่า
ผมหาโอกาสบอกมานานแล้ว ว่าผมน่ะอยากจะบวชเพื่อล้างบาปทุกบาปที่พ่อและพี่เสือได้ทำมา
ไอ้เสือ
ผมมีความตั้งใจเห็นใจผมเถอะครับพ่อ
มึงได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าน้องมึงจะบวชไอ้พลอยแพ้ว มึงได้ยินไหม
สองหู
ข้าได้ยิน
มึงต้องดีใจกับกูดิมึงต้องดีใจกับมันดีใจกับน้อง
ข้าเข้าใจว่าแกกำลังดีใจเมื่อไอ้ไทยมันคิดอยากจะบวชเพื่อล้างบาปให้กับทุกคนในที่นี้แต่อย่าลืมนะการบวชไม่ใช่บวชได้แต่เพียงปากมันจะต้องมีการลงมือทำและที่สำคัญเงินมันเป็นปัจจัยหลักเราไม่มีเงินจะบวชได้ยังไง
อ่ะ มันก็น่าคิด มึงจำมึงฟังกูฟังพ่อไอ้สองคน มึงมือตีนดีมือดีไหมเนี่ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ฮะ ไอ้เสือ
ในเมื่อไอ้เสือไอ้ไทยจะบวช
มึงไม่มีเงินมึงก็พามึงเหมือนที่นี่สองคนมึงอะ
อะไร
มึงก็พาน้องพาหลานเนี่ยไปทำงานที่ไปแลกเงินมาเพื่อเอาเงินมาบวช
ฮะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น
เงินที่มันปล้น
พ่อต้องการที่จะบวชไอ้ไทยเอาอย่างนี้ฉันสามคนจะขอเสียสละ ออกปล้นเอาเงินมาบวชไอ้ไทยเอง
เดี๋ยวก่อน
ไปเลย
ไอ้เสือ พ่อ
ยังไงลูก
ฟังคำฉันให้ดี การที่จะบวชครั้งนี้ ฉันจะไม่ขอใช้เงินบาปฉันขอใช้เงินที่บริสุทธิ์ เงินที่ไปปล้นไปจี้มาฉันไม่เอามาบวชเด็ดขาด
ไอ้เสือมึงได้ยินไหมเนี่ย น้องมันบอกว่ามึงไปปล้นไปจี้มันไม่บวชมันจะเอาเงินที่บริสุทธิ์
ข้อแม้น่ะมันเยอะเหลือเกินไอ้ไทยจะบวชทั้งทีเงินบริสุทธิ์มันเป็นยังไงเกิดมาในชีวิตฉันไม่เคยเห็นเลย
เงินบริสุทธิ์มันเป็นยังไงวะ
เงินบริสุทธิ์ก็คือเงินที่ยังไม่มีผัว ไปหาเงินที่ยังไม่มีผัวกันเรา
แหมบันไลไส้ กูอาศัยมึงไม่ได้เลย
ทำไมวะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ลำพังเนี่ยคนไม่มีผัวสมัยนี้ยังดูยากเลย
คนบริสุทธิ์
แล้วเงินไม่มีผัวแกจะดูยังไง
แหมมันก็เปรียบเทียบกัน อ่ะเอาเพียงหมายความว่าไง
ก็พูดความจริงอ่ะ
มึงพูดให้ละเอียดได้เงินบริสุทธิ์มึงเนี่ย
เงินบริสุทธิ์ก็คือมึงไป จ้างเขาทำงานแล้วมึงได้เงินมา
อ๋อไป
โดยที่มึงเอาน้ำพักน้ำแรงของมึงเนี่ยไปแลกมา
รับจ้าง
ไม่ใช่มึงพาน้องพาหลานออกไปปล้นอย่างนั้นไม่ใช่เงินบริสุทธิ์
เดี๋ยวก่อน เข้าใจคำพูดพ่อแล้ว ต้องการให้ฉันเนี่ยวางดาบออกไปเอาหยาดเหงื่อแลกเงินแกลองคิดดูนะลำพังฉันเนี่ยไปกัน3คนเนี่ยถ้าจะไปเดินของานเขาทำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คนเดี๋ยวนี้ต้องมีวุฒิการศึกษาแล้วฉันไม่ได้เรียนหนังสือฉันจะเอาวุฒิการศึกษาที่ไหนไป
ถูกต้อง มึงมีมือมึงมีเท้าดีตีนดีแล้วมึงสองคนก็ดีมึงก็พาหลานพาน้องเนี่ยไปทำงาน
อ่ะ
แล้วไปแลกเงินมาแล้วมาให้น้องมันบวช
ได้ เออ
มึงทำไม่ได้เหรอ
เอาละ พ่อ
ได้ดิ
ถ้าแกต้องการแบบนั้น
อ่ะ
ฉันสัญญาก่อนตะวันตกดินฉันจะต้องได้เงินมาบวชไอ้ไทยให้ได้ไป
ไปลูก น้องมัน พี่เขาสัญญาแล้วว่าเขาจะ
ฉันเชื่อ
หาเงินมาบวชให้เรา
ฉันจะคอยดู ว่าพี่เสือเนี่ย จะทำได้อย่างคำพูดหรือเปล่า
ช่วงนี้พบกับ น้องอ้นดารพร รับบทเป็นดวงพร ลูกสาวของเจ้าทุ่ง ที่โดนเปลี่ยนไปจากสายพินและผู้ใหญ่ทอง รับบทโดยน้องอ้นดาราพร ส่วนดาวตลกหญิงนะครับน้องฮิปโปมาไรนาค นะครับนี่วันนี้รับใช้อาจารย์เดชเอาขอเสียงตบมือให้น้องฮิปโปหน่อยแล้ว
เขาเล่นกันเลอะเทอะดีเนาะ บ่นเลยนะ วาง ของละเกะละกะ
เมื่อสสิธร อ่อนแสง นภาแจ้ง จันทร์กระจ่าง ประจุสมัย ใกล้สาง เป็นแสงสว่างรวยริน ไม่เคยซบเซา สาวแก้มใส เพราะอยู่ในวัย อ่อนหวาน มีแม่คอยเตือน ขึ้นเรือนชานไร้คนวิจารณ์ติฉิน ที่เห็น ยิ้มยวนชวนแล หนูยิ้มสวยเหมือนแม่ สายพิน
นี่คือนางเอกรับบทเป็นดวนพร นะครับน้องอ้นดาราพรนะครับก็เล่นกับอาจารย์เดชประจำเลยนะครับ วันนี้รับใช้อาจารย์เดช
คนสวยแนวหน้า วางท่านั่งนิ่ง คนชมสวยจริง นางจอ
สวยจริงๆ
หนูเป็นลูกครึ่ง อึ่งคางคก มาอยู่ใน